สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเซลล์ส้มส้มคนโคราชบ้านเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สมจะพามาชมรถ อีซูซุ X Series ปี 2023 นะคะ ซึ่ง เป็นรุ่นยอดฮิตมากนะคะตั้งแต่เปิดตัวสีเทาแลมโบมาส้มจะบอกเลยว่า X Series คือขายดีมากแล้ว X Series Speed นะแต่งทุกคันนะคะทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าคันที่ส้มจะพาไปชมอ่ะเขาได้แต่งไหม เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะโอเคจ้าไปกันเลยจ้าโอเคค่ะทุกท่านค่ะนี่ก็คือเจ้า X Series Speed นะคะเป็นตัว4ประตูนะคะตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 824,000 บาทนะคะมี3สีให้เลือกก็คือสีขาวแบบนี้นะคะแล้วก็สีดำสีเทาแรมโบนะคะสีดำกับสีเทาแรมโบบวกเพิ่มไปอีก 7,000 บาทนะคะค่าสี แต่ว่าสีขาวก็คือราคา824เลยนะคะทุกท่านคะซึ่ง อันเนี้ย เขาเปลี่ยนแม็กเนาะทุกคนเปลี่ยนแม็กนะคะในส่วนของ สิ่งใหม่เลยก็คือเนี่ยลายสติกเกอร์นะคะเขาจะเป็นลายใหม่เลยนะตัว 2023 คือจะคมชัดมากนะคะแล้วก็ กระจังหน้ายังเหมือนเดิมนะคะเป็นสีดำแดงแบบนี้นะคะโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะไฟหน้าเป็น LED นะคะมีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตใหม่ล่าสุดนะคะจะเป็นลาย Kevlar นะคะแบบนี้เลยนะ นี่นะคะสเกิร์ตใหม่ล่าสุดเลยเนาะทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ เปลี่ยนแม็กอะไรเนาะทุกคน คันนี้เลือกใส่แม็กของ Cosmic นะคะนี่ เลือกใส่แม็กของ Cosmic เลยเนาะ ซึ่งจะเป็นตัว คำว่า Cosmic อะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ครอบดิสเบรกสีแดงนะคะใส่น็อตไทเทนะคะอันนี้น่าจะเป็นชื่อรุ่นของเขานะชื่อของแม็กนะเนาะทุกคนอ่ะ ยางเลือกใส่เป็นเรนโซ่นะคะนี่ สวยนะคะอันนี้ก็ จัดทรงมาพร้อมเลยนะคะ หน้ากับหลังอ่ะซูมให้ดูหน้ากับหลังคือ ลงตัวมากนะคะทุกคน ดูเหมือนมันจะต่ำแต่มันไม่ต่ำนะคะเพราะว่ามันมีสเกิร์ตเนาะก็เลยอาจจะดูเหมือนแบบว่ารถมันต่ำนิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น โลโก้ X Series นะคะมีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะคะยังไม่ทันได้ติดฟิล์มให้ลูกค้าเลยนะคะลูกค้ารับวันที่ 4 ธันวาคมนะคะ นี่ นะคะ ลูกค้ารับวันที่ 4 ธันวาคม แต่จ่ายเงินไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แต่ฤกษ์ลูกค้าคือ 4 ธันวาคมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลัง อ่ะ อันนี้คือล้อหลัง เดี๋ยวส้มให้ดูแนวนี้บ้างเนาะ เนี่ย คือมันไม่ได้ต่ำมากนะคะ ทุกคน คือมันกำลังพอดีกำลังแบบ สวยหล่อแบบลงตัวเลยนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ ขับแล้วเท่ทุกคนนะคะสำหรับ X Series นะคะ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายของเขานะคะ เป็น LED นะคะ โลโก้คำว่า X Series นะคะ เฉพาะรุ่นนะ ถ้าเป็นในส่วนของ อย่างอื่นอ่ะ มันจะเป็นคำว่า D-Max เป็นคำว่า D-Max นี่ อันนี้ก็ D-Max Isuzu แต่ว่าจะไม่ได้มีโลโก้ X Series แบบนี้เนาะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ที่ต่างกันก็คือขีด 2 ขีดนี้นะ ตัว 2023 จะมีขีด 2 ขีดนะคะ ด้านหลัง นะคะ แล้วก็สติกเกอร์คาดหลังเนี่ย เป็นลายเดียวกันกับด้านหน้านะคะ แล้วตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ หน้ากับหลังคือตำแหน่งเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวส้มจะพาชมภายในกันนะคะ ทุกท่านค่ะ โอเคค่ะ นี่คือภายในของเจ้า Isuzu X Series นะคะ Z Speed เนาะสำหรับตัวเนี้ยจะ มีลูกเล่นสีดำแดงแบบนี้นะคะ ดำเงานะทุกคน เป็นดำเงานะคะ แล้วก็อันนี้คือไล่เฉดสีนะ ตรงคอนโซลไล่เฉดสีหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นคำว่า X ด้วยเนาะสำหรับลูกค้าที่เป็นปี 2023 นะคะ ก็จะมีตัวนี้ห้อยมาให้ทุกคันนะคะ ก็คือ Isuzu Excellency ขับนะคะ ยิ่งเข้ายิ่งคุ้มนะคะ ก็คือเข้าศูนย์บริการนั่นเองนะทุกคน ในส่วนของภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นั่นก็อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะสำหรับ X Series จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดา ในตัวเตี้ย ถ้าเป็นตัวยกสูง 4 ประตูก็จะมีให้เลือกทั้งออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดง ถ้าเป็นในรุ่นของ ตัวปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ทุกท่าน อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ได้เอากุญแจมาเนาะ หน้าจอของเขาก็จะแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ เบาะจะเป็นกำมะหยี่นะคะ สี ดำแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น ปักโลโก้ X Series แบบนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นตัวปักเลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกท่าน เป็นตัวปักเลยนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนะคะ เบาะของเขาจะมีลวดลายแบบเนี้ย ไม่ใช่แบบว่ากำมะหยี่เรียบๆนะ ยังมีลวดลายด้วยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเพดานจะเป็นสีดำแบบนี้เด้อ ถ้าเป็นตัวพวก cab four ปกติเนี้ยจะเป็นสีเบจนะคะ เป็นสีเบจตัว cab four ตัวไฮแลนเดอร์อย่างเงี้ยเป็นสีเบจนะคะ นี่อันนี้คือด้านหลังนะทุกคน อันนี้คือด้านหลังนะคะ โอเคค่ะทุกท่านค่ะส้มก็ได้พาชมแล้วเนาะหลายคนก็ถามว่ามีสีไหนด้วยนะคะ X Series ตัวเตี้ยนะคะมีสีขาว สีเทาแลมโบแล้วก็สีดำนะคะ ส่วนตัว สูงนะคะมีเทาแลมโบขาวมุกแล้วก็ดำนะคะ ตอนนี้มี3สีให้เลือกนะคะ แล้วก็อันนี้คือราคา ชึบ นี่นะคะ X Series นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 cc นะคะ 2 ประตูเตี้ยนะคะ ราคา 733,000 2 ประตูยกสูง เกียร์ธรรมดาราคา 853,000 4 ประตูเตี้ย ราคา 824,000 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา 957,000 แล้วก็ 4 ประตูยกสูงเกรด Z เกียร์ออโต้ราคา 992,000 ซึ่งราคาที่ส้มแจ้งไปนะคะ สีรูไซส์ ต้องบวกเพิ่ม 7,000 บาท และสีขาวมุกก็ต้องบวกเพิ่ม 7,000 บาทเหมือนกันนะคะ ขาวมุกจะมีเฉพาะตัวยกสูงค่ะ นี่นะคะ ตัวยกสูง 3 ตัวนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นราคาของทุกรุ่นเลยนะ เผื่อใครอยากขึ้นมาดูรถตอนนี้โชว์รูมของเราก็คือกำลังแบบ รถเยอะมากนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่เลย โอเคค่ะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าส้มจะพาทุกท่านชมรุ่นไหน คอยติดตามชมกันนะคะ วันนี้เซลล์ส้มต้องกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลล์ส้มได้ด้วยค่ะ